ผู้ใหญ่ลี4.0
ช่วงฝากท้องสนับสนุนโดย
อยากเห็นคุณดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
เมนูเด็ดของบ้านหลังใหญ่ก็จะมีเกี่ยวกับทะเลทะเลหน่อย
อะไรอ่ะ
อาหารทะเล
อาหารทะเลเหรอ
ใช่ใช่วันนี้ต้องกินอาหารทะเล
โอ้ สุดยอดเลย
ใช่ได้เนี่ย
แล้วถ้ามาพามาทำไมตรงนี้อ่ะ
นี่ไงอาหารทะเลของผม
อะไร
นี่นี่
เฮ้ย
นี่ชะครามเนี่ยครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่
มันเขียวๆนี่นะ
ใช่ครับปูเปอร์ไม่ต้องนี่อาหารทะเลของผม
อ๋อเหรอ
ครับผม
มันเหมือนกันตรงไหนไอ้ดอกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ครับ
ต้องเอาแต่ยอด
ครับ จริงๆนี่ก็กินได้นะแต่ว่า
อะไรอ่ะ
นี่อันนี้ผักเบี้ยแต่เราวันนี้เราเน้นเมนูนี้ก่อน
อ๋อ เมนูนี้
ใช่ครับ
นี่คืออาหารทะเลของผู้ใหญ่
ถูกมาที่นี่ต้องกินหมึก
กิน
กุ้งหอยปูปลาไม่ต้องนี่ครับนี่ครับผม
ไม่ต้องอันนี้ ใบชะครามนะครับ
ถูก
กินให้ตัวเขียวไปเลยนะอาหารทะเลนะ
ถูก
โอ้โหผู้ใหญ่
สุดยอด
พาไปร้อนๆไปเก็บอันนี้อาหารทะเลเหรอเนี่ย
โอ้ยเนี่ยกุ้งปลาปูบ้านผมแพ้นะครับนี่นี่นี่
แพ้นี้เหรอ
สุดยอดเนี่ยต้อง
ต้องอร่อยนะ
โอ้ย
ไม่อร่อยไม่ยอมนะ
แน่นอน
โอ้โหนี่แม่ครัวรอเลย
แน่อาแป้ครับนี่
ค่ะ
อร่อยนะ
ครับผม
อร่อยอร่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่เขาพาผมไปลำบากมาเก็บอันเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้แม่ต้องทำให้ผมอร่อยนะ
ทำอร่อยแน่ค่ะ
เราจะทำอะไร
ทอดมันจะคามใบจะคามค่ะ
ทอดมันใบชะคราม
สุดยอดนี่แหละใบชะครามของ
ค่ะ
เนี่ยนะ
ผมอาหารทะเลของผมเลย
ค่ะ
โอเค ผมหิวมากเลยตอนนี้
หิวมากเลย
มากเลยเริ่มเลยดีกว่าครับ
เริ่มเลยค่ะ
ทำยังไงครับ
เขาค่ะเดี๋ยวจะเอาไปทอดค่ะ
อ๋อเอาใบชะครามลงไปเคล้าเลยมา
ค่ะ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  เอาใบชะครามเขาค่ะ
ครับ มันน้อยไปไหมเนี่ย
นี่ยังอยู่นี่เต็มเลย
นี่ไม่ เดี๋ยวสินี่ทำเองกับมือ
ค่ะ
อ๋อ
เราจะไม่ง้อที่ทำสำเร็จไว้แล้ว
ค่ะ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 
นี่ นี่ทำจากอะไรครับ
ทอดมันปลาค่ะ
อ๋อปลา
ปลา
ค่ะและ
เราใช้ปลาอะไรครับปลาเป็นหรือปลาตาย
ปลาตายค่ะ
ปลาตาย
<laughs> ปลาเป็นไม่ได้ค่ะ
<laughs> ปลาตายนะ แล้วก็เอาใบชะครามเอามาผสม
เอามาใบชะครามผสม
ใบชะครามนี่เขามีวิตามิน
ดีเลิศเลยค่ะ
ดีเลิศเลย เขาจะอยู่ตามเมื่อกี้เราไปดูมัน
ที่เค็มๆมาค่ะ
อ่า
ที่ดินเค็มๆใช่
ตาม
ใช่
ไหม
ชายทะเลอะค่ะ
ใช่ทำชายทะเลทำนาเกลือทำอะไรตามอะไรพวกนี้ครับ
ผู้ใหญ่ลีพาไปเที่ยวบ้านนาไปเห็นกับตากองทุนหมู่บ้านทั่วไทย อาหารถิ่นทองทุ่งที่ท่องเที่ยวมากมายไหว้พระอิ่มบุญอิ่มใจได้โชคดี ได้แล้ว หิวจัดเลยตอนนี้เดี๋ยวต้องเสด็จน้ำมันใช่ไหมผู้ใหญ่
ครับผม
สะบัดสะบัด
สะบัดสะบัดอ่ะแม่สะบัดดิ
สะบัดสะบัดสะบัด สะบัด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 
สะบัดสะบัดนั่นแน่ โอเค
อืม
อ่ะ ชิมนะ
เออ เป็นไงล่ะอาหารทะเลผม
เฮ้ย อร่อย สุดยอดเลยเนี่ย ปูหอยปูปลาไม่ต้องเลย มันพอดี กลมกล่อม ทอดมันแถวนี้จะออกหวานนิดๆใช่ไหมเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงขนมไปมาหมดแล้ว แต่ผมไม่เคยเจอทอดมันใบชะครามนี่เป็นที่แรก
เป็นไงผมยุ่งอีกเมนูละ
อะไรอีกอะ
ผมยุ่งนิดนึงนิดนึงเป็น
มีอีกเหรอ
กะหรี่บ้านผมมีกะหรี่
เฮ้ยกะหรี่อะไรครับปกติมันกะหรี่เขาจะอยู่แถวสระบุรี
กะ นี่ก็กะหรี่ปั๊บปูอันนี้บ้านผมติดบ้านร่องใหญ่เขาเรียกประมงชายฝั่งเนอะติดทะเลอ่ะฮะมันก็มีปู
นะ อาหารขึ้นชื่อปะเนี่ย
ใช่ใช่เป็นเมนูที่เรารังสรรค์ขึ้นมาใหม่เลย
เหรอ กะหรี่ปั๊บปู
ใช่ครับ <laughs>
เฮ้ยทำกะหรี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ
นี่
นี่ปั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะรอทอด
ใช่ครับ
มา กะหรี่ปั๊บปูเป็นเนื้อปูเป็นก้อนๆเลย
นี่ น้ำมันเดือดมากมากเลยครับ
ตอนนี้นะ
ครับน้ำมันเดือดมาก
เอาลงเลยได้ปะ
ได้เลยครับเดือดแบบฟู่เลยครับ
ลงเลยนะ ดูดิตกใจกันไหมล่ะ เดี๋ยวก็น้ำมันกระเด็นตายห่า อ้าว
เป็นไงล่ะ
วับ เรียบร้อยครับผม กะหรี่ปั๊บปู
แห่งบ้านร่องใหญ่นี่
แห่งบ้านร่องใหญ่ครับผมนี่ ชิมเลย
ชิมเลย
<laughs> อืม
สุดยอดเลยอะอร่อยอร่อย
เออเออเออที่นี่แปลกอย่างต้องมีน้ำอาจาดด้วย
ร้อนไหมเหรอ
ลองราด
ต้องราดแล้วกินใช่ไหม
ใช่ครับ อืม
โทษนะ มันต้องกินแบบชาวบ้านหน่อย
มันได้อีก feel หนึ่งละได้อีกนะความรู้สึกหนึ่งอืม
อร่อยมากเลยผู้ใหญ่นี่อร่อยจริงๆครับ
อืม
อ๋อใช่ สระบุรีไม่มีน้ำจิ้มจริงๆลุง นะกะหรี่ปั๊บที่เนี่ยแป้งน้อยไส้เยอะ
ใช่แล้ว
ไส้ บานเลย สรุปเลยอร่อยทุกเมนูไม่ว่าจะเป็นทอดมันใบชะคราม กะหรี่ปั๊บปู เป็นอาหารขึ้นชื่อของบ้าน
ร่องใหญ่
ร่องใหญ่นะครับโอ้โห confirm แล้ว
ครับผม
ที่ผมได้ชิมทอดมันใบชะครามกับกะหรี่ปั๊บปูสุดยอดจริงๆ
ครับผม
ผู้ใหญ่ลี4 0